โจทย์ที่ใช้ในการประเมินความสามารถในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ข้อ 5 จากประโยคสัญลักษณ์การลบที่กำหนดให้ข้างบน สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์การหารได้ดังนี้ กหารด้วยขเท่ากับค จงหาว่า ก บวกขบวกคเท่ากับเท่าไหร่ จากข้อ 5 นะคะกำหนดประโยคสัญลักษณ์ 63 ลบออกด้วย 9 ครั้งละ 9 1 2 3 4 5 6 7 ได้ 7 ครั้งหมดพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเรานำประโยคสัญลักษณ์นี้มาเขียนอยู่ในรูปการหารก็ได้ว่า 63 หารด้วย 9 เท่ากับ 7 นะคะ คำถามของข้อนี้ถามว่าให้หาว่ากบวกขบวกคเท่ากับเท่าไหร่ เรารู้ว่ากก็คือ 63 ขก็คือ 9 และคก็คือ 7 จะได้ว่า 63 บวก 7 เป็น 70 เป็น 79 คำตอบข้อนี้คือ 79 ค่ะ